โอเคนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวทุกคนก็คงจะได้ฟังนะคะ คลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นคลิปที่ มีการแชร์กันผ่านทางด้าน Twitter เนาะก็ทางคุณบก.ปุ๊นะคะ หรือว่าคุณธนาพลอิ๋วสกุลเนี่ยก็ได้พูดนะคะ บอกว่ากลัวทำไม เราไม่ใช่อีแอบ เราเนี่ยเป็นพวกเดียวกัน อันนี้เป็นคำพูดของคุณเศรษฐาทวีสิน นะคะเขาบอกในภาพเนี่ยจะมีเศรษฐาทวีสิน มีดร.เวียงรัตน์นะคะเนติโพแล้วก็มีคุณแขกคำผกา แล้วก็มีดร.หญิง นะคะแล้วก็ได้เดินออกมาพูดคุยกัน ก็มันเป็นการสะท้อนให้เห็นไงว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยพูดกันไปแล้วเนะว่า ในกรณีของทางคุณแขกคำผกาซึ่งเป็น นางแบบนะคะของ Voice เนี่ยแหละแล้วก็หลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นการ เขาเรียกอะไรครอบงำสื่อไหมถูกไหมซึ่งเขาก็ยืนยันนะว่าเขาก็พูดทุกอย่างด้วยความเป็นกลาง แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ไปตามหน้าที่ของสื่ออะไรแบบนี้แต่ว่าพอมันมาวันที่เขามีการเลือกคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยนะก็คุณแขกคำผกาเนี่ยก็ไปให้กำลังใจ นะคะแล้วก็มันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งอะนะคะที่คุณแขกเนี่ยอาจจะรู้ตัวนะว่าเอ้ย เดินไปพร้อมกันเนี่ยมันจะยังไงอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นสื่อหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าคุณเห็นไหมคะว่าจนสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณแขกคำผกาเนี่ยหลบฉากไปแต่ว่าคุณเศรษฐาเนี่ยเขาก็หันมาพูดนะบอกว่าทำไมต้องหลบอะไรแบบนี้เฮ้ยเราเนี่ย ทำไมอ่ะเราจะไปแอบทำไมไม่ต้องไปเป็นอีแอบนะเพราะว่าเราเนี่ยก็คือพวกเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้สังคมเนี่ยได้ตั้งคำถามไงว่าอ้าวสรุปแล้วอย่างเงี้ยแล้วอย่างนี้จะบอกได้ไหมอ่ะว่า พรรคเพื่อไทยนะคะหรือว่า คุณเศรษฐาเนี่ยมีสื่อเป็นของตัวเองมีช่องทาง Voice TV เนี่ยเป็นกระบอกเสียงให้กับนายกรัฐมนตรีหรือว่าพรรคเพื่อไทย ก็เลยทำให้มีคนเขาตั้งคำถามไงว่านี่มันจะเป็นการครอบงำสื่อหรือเปล่าแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นชัดเจนเลยนะทำให้ ได้รู้เช่นเห็นชาตินะว่า อ้าวสรุปแล้วเนี่ยก็เป็นในลักษณะของการ ครอบงำสื่อหรือเปล่านะเราก็เลยนำมาเสนอให้ทุกคนได้ฟังเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้ดูในคลิปนะคะสักครู่ค่ะ
เอาละครับเข้าใจว่า น่าจะเตรียมที่จะเดินทางมาถึงนะครับบริเวณห้องประชุมแห่งนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับอีกหนึ่งท่านขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีครับเศรษฐาทวีสินขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆด้วยครับ ทำไมอ่ะ ไม่เป็นไรเราต้องจับกันเรื่องการเมืองเพราะว่านี่กลัวทำไม อีแอบเราไม่ใช่อีแอบเราพวกเดียวกันกลัวทำไม อีแอบเราไม่ใช่อีแอบเราพวกเดียวกัน กลัวทำไม อีแอบเราไม่ใช่อีแอบเราพวกเดียวกัน
อันนี้ก็ กลับมาแล้วนะคะ ก็ชัดเจนนะคะว่า เห็นไหมเอ่ย ก็ เศรษฐาก็ได้เน้นย้ำเลยนะคะว่า กลัวทำไมเราไม่ใช่อีแอบนะคะเราเป็นพวกเดียวกัน ก็ตามไปดูที่ Twitter กันนิดนึงเนาะเพราะว่าทางทวิตเนี่ยเขาก็เอามาพูดคุย นะก็ มีทางด้าน Twitter เนี่ยก็กระจายกันใหญ่เลยนะคะบอกได้ยินชัดแล้วนะว่า ทางคุณแขกนะคะหรือว่าทางสื่อ Voice เนี่ยเขาเป็นพวกเดียวกันกับพรรคเพื่อไทยก็เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรเป็นกระบอกเสียง ให้กับทาง พรรคเพื่อไทยนั่นแหละ นะคะแล้วก็บอกว่าซีนในการสับขา เดินตามเนี่ยไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมแบกเยอะมากนะแบกเยอะแบกหนึ่งเดียวเลยทีเดียวเขาบอกว่าเวลาคนนี้เขาด่าใครเนี่ยก็ต้องเหมารวมว่ารู้เห็นกันด้วยหรือเปล่า นะคะก็มีคนแซวเนาะอันนี้ก็ถือว่านำมาฝากให้ทุกคน ได้รับทราบนะคะว่าสรุปแล้วนะคะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะไม่ต้องปิดบังอะไรกันแล้วแหละนะคะก็กระชากหน้ากากกันออกมาเลยดีกว่าไม่ต้องเป็นอีแอบนะคะ